คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ชมที่มีภาระทางการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเอาแบบอย่างเลยนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิง อย่าลืมนะ
มาลุ้น bet ยี่หนูว่ามันไม่เข้าชะตาอย่า ชะตาเลื่อนให้มาเจอคนน่ารักอุ้ยปากหวานจริงๆเลยสาวถ้ามาดีด้วยใช่ไหมโอ้โหขอบคุณค่ะมาเลยลูก หนูขอเน้นๆหนูขอเจมาก็ได้สวยงามมาให้หมดมีอะไรมาให้หมด เออให้มันได้แบบนี้ งั้นถ้ามาดีนะคะขออนุญาตลองปรับ bet ดู ขาดทุนค่ะตอนนี้นะคะโอเคเดี๋ยวหนูลองซื้อสักสองพันแล้วกันนะคะปัดเศษ ปัดเศษสองพัน เดี๋ยวดูอาการก่อนนะว่ายังไง ไหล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 โอ้ ไม่ไหลเลยค่ะมาดีๆหน่อยนะอุ้ยอ่าสวยค่ะขอเจลงได้ไหมหน้าเขียวลงหน้าเขียวลงแถวแรกเถอะไม่ก็เอมาขอบคุณมากยังไง มันไหลเอไปแล้วมันยังจะเปิดเอมาให้หนูอีกสภาพพี่ดูดิทรงนี้ บอกเลยว่าจี๊ด จี๊ดมากจี๊ดมากซื้อสองพันมาให้หนูหกร้อยค่ะใช่นี่คือมีอีกไม้หนึ่งถูกไหมโอ้ย อ่ะอีกไม้หนึ่งก็ได้แต่ลองถูกลงนะคะ อ่ะสองพันก็ได้ไปลองดู โอ้โห ไม่เสี่ยงเราจะรวยเหรอไปค่ะ ลองมาจองหนึ่งได้เลยจ้า เดี๋ยวหนูดูอาการเกมนี้ก่อนนะขอเคมาแถวแรกเลยจบๆโอเคสวย ไม่น่าไหลแล้วล่ะทรงนี้ขอบคุณนะ ถ้ายังจะขาดทุนอีกแปลว่าสาวถ้ำมันเป็นสาวนาเกลือนะคะวันนี้ วายมาไม่ได้ใช้หนูว่าทรงนี้แหละ ดูดชัวชัวดูดแง่แง่เลยขอเคมาสวย ยังไงโอ้โหฟรีในฟรีหรือเปล่าหน้าทองหนูมาด้วยอือหือสวยเน้นเน้น เน้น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 พี่ไป ไหลด้วย อุ้ยกำไรแล้วนี่ อุ้ยขอบคุณค่ะเอาคืนหนูพี่หนูต้องได้ฟรีในฟรีแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ดอกเดียวสี่พันเน้นๆอืมเอาคืนก่อนเมื่อกี้นี้นะคะเสียไปสองพัน นั่นแหละมันยังให้อยู่เจอูไม่หมุนเจมาแล้ว ไม่เปิดเจมาแล้ว ขอบคุณ ถือว่าเมื่อกี้หนูก็ได้กำไร ได้ไหมได้ได้แหละ บอกแล้วต้องจัดให้หนักเลยเหรอพี่ได้ โอเคต้องจัดให้หนักนะคะมันต้องซ้ำไม้สองมันต้องซ้ำไม้สอง ไม้แรกไม่เป็นไรไม้สองมาแน่พี่ อ๋อ วิไหลนะ ยาวไปยังไง หน้าเขียว สภาพ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมดีกว่านะคะถือว่ามันให้แล้วเดี๋ยวมันจะดูดคืนเรานะคะ